ค่ะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ ทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ อาศัยอยู่ที่จังหวัดลำปางนะ แล้วก็ตามตามกติกาต่างๆเนี่ยค่ะทำได้หมดเลยค่ะ สนใจที่จะเรียนตรงนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอีกสี่ปีจะเกษียณแล้วค่ะ แล้วก็อยากที่ว่างค่ะว่างมากเลย เพราะว่าลูกๆก็ทำงานหมดแล้ว อยากที่จะมาเป็นอาสา แล้วก็อยากช่วยอะไรที่พอช่วยได้อะนะคะตัวเองไม่มีโรคประจำตัวค่ะ แล้วก็ขออนุญาตดูโพยหน่อยค่ะ ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็รักษาศีลห้าอยู่ พยายามค่ะ พยายามจะรักษา แต่ก็ได้ไม่หมด ได้บ้างไม่ได้บ้างประมาณนั้นนะคะ พยายามทำติดตามในเว็บไซต์แฟนคลับของอาจารย์นะคะ ก็พยายามปฏิบัติค่ะ แล้วก็ที่สนใจเนี่ย อย่างที่ได้เรียนไปค่ะอายุอาชีพการศึกษาจบปริญญาเอกค่ะ ทางด้าน Environmental Technology จากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ แล้วก็ถนัดมีความรู้ทางด้านเคมีค่ะ พื้นฐานจบจบทางด้านเคมีมาในป.ตรีนะคะ เพราะฉะนั้นจะสามารถจะช่วยอะไรได้ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สนใจสังกัดเป็นภาคเหนือใช่ไหมคะ
ภาคเหนือค่ะ ว่าอยู่ลำปางค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เป็นรับฟังมติหมู่มิตรดีได้นะคะ เชื่อแล้วก็รับฟังมติหมู่มิตรดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ท่านอื่นน่าจะไม่มีแล้วนะคะ มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีจะขออนุญาตโหวตนะคะ ค่ะ ท่านใดที่คัดค้านการสมัครของกรณีนี้เชิญยกมือค่ะ ค่ะ ไม่มีนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ผ่านแล้วนะคะ สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าทำข้อสอบคะแนนได้น้อยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles>
ได้หกสิบสี่ข้อเองค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราฟังข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมในห้องไลน์นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีเมื่อสักครู่มีท่านใดยกมือเอาไว้อยู่ณตอนนี้ มีไหม